สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน LINE Rangers Ep เจ็ด นะครับ มาอยู่กับ ไอ ดี รองที่ดองไว้นะ เรามาอยู่ ไอ ดี รองที่ดองไว้นะ ตัวละครเราก็ไม่โหดสักเท่าไหร่นะ เราไม่ได้ล็อกอินมา สามสิบ วันมันก็จะได้ของฟรีแบบนี้นะ แบบนี้นะ อ่า เป็นแบบนี้นะสำหรับคนที่ไม่ได้เช็คอิน สามสิบ วันนะ จะได้ของแบบนี้นะ แล้วก็ได้ตั๋วนะ ได้ตั๋วแบบซุ่มขี้ตั๋วนะ นะ มันก็จะประมาณนี้นะ เราก็จะตี stage เพื่อมาเอาตั๋วพวกนี้นะ พวกเอาตั๋วนะ พวกขี้ตั๋วทั้งหลายแหล่นะ
Nope.
อ่า เราก็จะเข้า เออ เมื่อกี้มันให้เข้ายังไงนะ เออ เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่นะ อ่า come back นะ come back กลับมานะ กลับมานะ อ่า เราก็จะตี stage หลักก่อนนะ กระหน่ำ stage stage หลักก่อนนะ ความโหดของพี่นี่มันสุดยอดนะ พี่โหดทุก ไอ ดี นะของพี่ พี่มีอยู่สิบกว่า ไอ ดี นะ จนขี้เกียจเล่นนะนะ ไม่รู้ว่าจะทำไงดีแต่พี่ก็จะเล่นนะ เพราะพี่ชอบเล่นนะ นี่ไงระบบในการเล่นต่อเนื่อง อ่า ตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะ ใครๆก็รู้นะ เราก็กดนำไปนะ สิบทีนะ สิบครั้งนะ ครั้งปั๊บ แล้วก็เริ่มเลย ตะวิ่ง แล้วมันก็มานะ นี่ วันนี้เน็ตเราไวนะ ไวแบบไวๆนะ โคตรไวนะ จะวูจะวูตัวตลกนั่นเห็นไหม นี่ ตัวนี้มี ตัวเทพเลยตุ้มแป๊บเดียวแตกนะ มันจะไวมากเลยนะ พวกนี้เพราะตัวของพี่มันโหดไง อ่า ตัวของพี่มันโหดนะ นี่ โอ้ ตัวละครก็เก่าเกินไปนะ แล้วก็จะตีรัวๆนะ ตีเข้าไป แล้วก็จะตีไปนะ อ่า แล้วก็จะรีนิดนึงนะ ตัดต่อนิดนึงนะ ปั๊บ แน่ แบบไวนะ แบบเดอะแฟตนะ ความเร็วนะแสงนะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะ แบบยาวๆนะ อ่า แล้วก็ต้องตัดนิดหน่อยนะ ชนะโคตรไวนะ อ่า จบไปแล้วนะ อันแรกนะ เด็กไอเทมอมตะนะ ไอเทมนี่ก็ยังไม่ได้ถึงไอเทมแบบเกาะเทพนะ ยังเป็นเกาะธรรมดาอยู่ อืม ก็ประมาณนี้ เราก็จะไป ไปดูของกันนะ ไปดูของกัน อืม รับไปนะ ห้าตัว ได้ตัวแล้วนะ มา stage พิเศษกันต่อนะ stage พิเศษนี่ อาหารนี้อร่อยมากมาย มึงต้องหามาแดก เออ ข้า ข้าได้กินแล้ว ข้าแข็งใจขึ้น เออ มูลก็ว่าแบบนี้ สตาร์ทนะ เออ หมายถึงเริ่มนะ แล้วแตะหน้าจอ ปั๊บ แล้วก็มาดาวคอกอบลินนะ Goblin Slayer ด่านแรกนะ เราก็ตีเลย ตีให้ยับนะ ตีแบบ เหมือนตีเด็กนะ แต่ แต่เด็กเด็กนี่ตีผู้ใหญ่นะตอนนี้นะไม่ใช่ผู้ใหญ่ตีเด็กนะอ่าเข้าใจกันด้วยนะ หมายถึงเกมนะไม่ใช่ชีวิตจริงนะอ่า มันก็เออนี่ ตัวเราก็โหดทุกตัวนะไอดีนี้นะ อืมนะแล้วก็จะ ตัดนิดนึงนะเพื่อไม่ให้มันนานเกินไปเหมือนเดิมนะ ชะแวบนี่แป๊บเดียวนะเหลืออยู่สองครั้งนะ มันก็จะไวแบบนี้นะไวเหมือนตัดต่อนะเพราะพี่ชอบตัดต่อนะ พี่ชอบตัดนะตัดแบบภาพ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 นะ อืมเวลมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะเพราะเราไม่ใช่เราไม่ได้ซื้อกระป๋อง อี เอ็กซ์ พี นะ กระป๋องกาวนะ อันนี้คนละเรื่องนะอ่า นี่แป๊บเดียวก็ตุ้มปล่อยตัวละคร ของเรามันโหดนะ ตุ๊บตับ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 แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวก็จบแล้ว นะโคนี่โคนี่นี่ก็โหดนะดูยางพี่ก็มีนะแต่พี่ชอบโคนี่นะเพราะตัวมันโคตรน่ารักเลย ไม่ใช่อะไรหรอกดูยางเป็นผู้ชายนะโคนี่เป็นผู้หญิงนะเออเข้าใจกันด้วยนะนะนั่นนะ เออแล้วก็จบ จบการเล่นต่อเนื่องนะ ไปเลยต่อนะ ไป stage ที่สองต่อเลย นะ จัดเข้าไป auto เหมือนเดิมนะ เราต้อง auto นะ อืมกดไปห้าครั้งปุ๊บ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 นี่ กด item ด้วย ตะวิ่ง ไม่รู้ว่าเราจะเอา ยังไงดีนะมันจะได้ตัวละครดีหรือเปล่านะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับ จี เอ็ม นะ เราเสร็จนี่เราก็จะเปิดตัวละครให้ดูนะ ว่าความเกลือนเป็นยังไงนะ แต่พี่ๆน้องๆก็ดูไว้นะถ้าเห็น น้องน้องคนนี้หรือพี่คนนี้เปิดไม่ได้แล้วก็อย่าไปหาทำนะอย่าไปหาเปิดตามนะ น้องต้องดองไว้นะดองไว้สัก สองร้อยขึ้นนะถ้าอยากได้นะถ้าอยากได้ตัวละครอีเวนต์หรือตัวละครอะไรนะ ไม่งั้นนี่เกลือนะ ไม่ใช่เกลือธรรมดานะ เกลือแบบโคตรเกลือมหาเกลือเลยนะแบบเค็มแบบไม่รู้ว่าจะเค็มอะไรนี่เหมือนเราไปนอน กินน้ำทะเลทะเลนะน้ำทะเลนะมันก็จะเค็มนะ เค็มและแสบตานะ แทบจะร้องไห้เลยนะ <laughs> เราจะตีแบบตีโคตรเร็วนะ เร็วแรงแซงทะลุนะ ปล่อยตัวละคร เร็วๆนะ อืม มันก็จะแตกไวนะ พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะโม้นะว่าตัวของพี่มันโหดนะ นี่คือไอดีลองนะ ก็มีอยู่ อยู่สิบกว่าไอดีนะแต่ ค่อยๆเอามาดูให้ก็ได้นะ พี่จะเอามาค่อยๆเอามาให้เห็นนะทีละไอดีนะ นะถ้าพี่ขี้เกียจแล้วพี่ก็จะให้คนคนดูนะ นะ แต่ตอนนี้พี่ยังไม่ขี้เกียจนะ <laughs> พี่ยังเล่นอยู่นะ อ่านะ มันก็จะประมาณนี้นะ เพราะตัวเก่านะมันก็ตัวเก่า นิดหน่อยนะ ประมาณเดือนกว่าสองเดือนแค่นั้นแหละ เออ นะ นะนะเออ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ เกมนี้มันเออไม่เอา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  <laughs> เกมนี้มันเป็นเกมที่ดีนะ แต่ติดอย่างเดียวนะ เปิดอะไรก็ไม่ได้นะได้แต่เกลือนะเฉพาะพี่นะคนอื่นเขานี่เออจะว่าไงดีอะ โคตรโคตรดวงดีนะ ดวงเขาโคตรดีนะเปิดยังไงแค่ตัวตัวตัวกาชาแค่ห้าใบนะก็ได้แล้ว แต่ของพี่นี่ไม่นะ ฟาดไปสามสิบสี่สิบห้าสิบก็ ไม่ได้อะไรนะ ได้ก้อนเกลือจากทะเลมากินนะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรดีนะ มันเค็มมากไง เค็มมากจนเสียดายตังค์นะเสียดายตังค์แล้วก็ <laughs> ก็อยากจะร้องไห้นะแต่ทำไม่ได้นะเออ เพราะเราเป็นลูกผู้ชายนะเราร้องไห้ไม่ได้นะแค่เกมนะเออ ก็หัวเราะนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ นะเจมนะ ฟังแล้วก็ไปแก้ให้ด้วยนะนะ ดูนะ ก็จะจบแล้วนะ อืม แตกไวนะแตกไวนะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว ใกล้จะจบแล้ว เหลืออีกแป๊บเดียวนะเหลืออีกแป๊บเดียว มันก็จบแล้วจบแล้วเราก็เข้าไปเอาของกันเลยนะ เอาของนะของที่เขาส่งมาให้เรานะของนะ ของนะ หมายถึงตัวนะไม่ใช่อย่างอื่นนะอ่าเข้าใจกันหน่อยนะ อืมกดเข้าไป จะปั๊บ กดออกมาหน้าหลักก่อนนะอืมแล้วเราก็เข้าไปรับอยู่ comeback นะ comeback หมายถึงกลับนะ กลับมานะ นี่เราก็ได้ตั๋วตั๋วของคนขี้ตั๋ว บักขี้ตั๋วเอ้ยก็มันนะ ก็พี่เป็นคนอีสานนะอีสานกึ่งลาวกึ่งไทยกึ่งอะไรได้หมดนะ อืม ดูนะ พี่ก็จะ เข้าคิวก่อนนะ ดูคิวก่อนนะ อืมคิวเราก็ยังเหมือนเดิมนะ นี่ไงพี่ก็เป็นหัวหน้าแคนเหมือนเดิมนะ แคนของพี่ทั้งหมดมีพี่เล่นคนเดียวนะ พี่ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะ เขาไม่เล่นนะแต่พี่ก็ไม่ค่อยอยากเตะออกเท่าไหร่นะ เหมือนเขาจะเป็นกับพี่แบบ เออ ไม่วันสามสิบวันเหมือนกันค่อยกลับมาเล่นประมาณนั้นนะอ่า แล้วก็จะไปเปิด ตัวละครกันเลย กับองค์หญิงของเราเช่นเคยนะนักผจญภัยมือใหม่นะ อี พี นี้ อี พี เจ็ด นี่น่าจะได้นะ น่าจะนะ เพราะความน่ารักของเขานี่เยียวยาเราได้นะดูดิ skill ก็ยังฮิวเลย น่ารักจนแบบเออผู้ภาพเลยนะ เราก็จะได้นะแต่ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแทรกๆเข้ามาก็ ก็อย่าไปสนใจนะ ฟังแค่เสียงพี่คนเดียวก็พอนะเสียงพี่มันหล่อนะ <laughs> เสียงพี่หล่อนะ ดูนะ เออ เกลือ หรือเปล่าเอาช็อตเค้กมันมาแล้วความเค็มหนึ่งตัว <laughs> ออกมาเถอะนะองค์หญิงของข้านะ นั่นนะ ขอเถอะนะ นะ เกลือ หรือเปล่า โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเค็มไปสองนะ ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย เอานะครั้งที่สามนะ เกลือเอา เก <laughs> ลือจริงๆด้วยเฮ้ย โอ้เบาครูฝึกทหาร เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย มาอีกแล้วนะดูนะดูนะ เกลือไม่ไม่ไม่น่าจะไม่เกลือเอาเฮ้ย เดนเนียล นักอัญเชิญเสาไฟฟ้าเอออัญเชิญเสาไฟฟ้านะ <laughs> มันก็เกลือแบบนี้นะ เออ เกลือ สงสัยเราจะได้ตัวดีนะอู้จริงด้วยเราได้อลิติกินะอลิติกินะเจ็ดดาวนะในเวอร์ชันเจ็ดดาวนะ มันก็จะโหดแบบนี้นะ น้องคงไม่เคยเห็นนะเซ อีกหนึ่งครั้งนะอีกเอ้ยเหลืออีกสองครั้งดิ เออ ต้องมาแล้วนะ เกลือ หรือเปล่า ไม่นะเฮ้ย อะไรเนี่ย เทลลี่โอ้ โคตรโคตรตะโคตรตะเคลือดเลยเกลือนะ เอาเฮ้ย โอ้วันนี้ จี เอ็ม เอาหมดแล้ว วันนี้ จี เอ็ม นิสัยไม่ดีเลยเห็นไหม เจ้าหญิงของข้าน้อยเลยมาไม่ได้นะ เราต้องการที่รักมากเลยแต่ที่รักไม่มานะเพราะวาสนาเราไม่มีต่อกันนะ เราก็ต้องทำใจนะ สงสัย อีเวนต์นี้เราคงจะไม่ได้นะ <laughs> มันเราคงจะหมดโอกาสแล้วนะ อืมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม